สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ กลับมาพบกับการรีวิวรถยนต์มือสองคุณภาพดีเกรด A นะครับ ที่ต้นยูสคาร์เสรีไทย หกสิบสี่ มีนบุรีกรุงเทพวันนี้มาอัปเดตรถครอบครัว เจ็ด ที่นั่งรุ่นท็อปขับ สอง ปี สองพันสิบแปด เข้าใหม่นะครับ นั่นก็คือเจ้า ISUZU MU-X สามจุดศูนย์ DVD NAVI Auto ขับ สอง ปี สองพันสิบแปด เข้ามาใหม่ล่าสุดเลยนะฮะ ต้องบอกว่ารุ่นนี้น่าใช้งานมากๆเลยนะครับ เป็นสีบรอนซ์เงินนะครับคุณผู้ชมนี่ครับ เป็นรถใช้งานนะครับ เป็นรถผู้บริหารใช้นะครับ เพิ่งเข้ามาใหม่ล่าสุดวันนี้ประจำวันที่ สิบสอง นะครับ ก็เป็นเครื่องยนต์ สามจุดศูนย์ นะครับผม เครื่อง สามพัน ออโต้ขับสองนะครับ มาพร้อมตัว DVD แล้วก็ระบบนำทาง Navigator ครบเลยนะฮะ เรียกว่าเป็นรุ่นท็อปขับสองเลยนะครับ ตัวนี้สีบรอนซ์เงินก็ดูแลรักษาง่ายนะครับ โฉมปี สิบแปด นะครับคุณผู้ชมคันนี้ ปี สิบแปด นะครับ ไฟหน้าจะเป็นโปรเจคเตอร์เลนนะครับ ก็มาพร้อมไฟ Daytime แอล อี ดี ไฟตัดหมอก กระจังหน้าเป็นคิ้วโครเมียมครับ นี่คือสภาพแรกเข้านะครับ รับประกันโครงสร้าง ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับ ไม่มีชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำตัดต่อกับเครื่องหรือผิดกฎหมายใหม่แน่นอนนะครับ วันนี้ขายกันในราคาเพียงแค่ เจ็ดแสนสองหมื่น บาทนะครับ เจ็ดแสนสองหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะครับคุณผู้ชม นี่ครับ เจ็ดสองเก้า นะครับ จากราคาล้านกว่านะครับ เหลือ เจ็ดแสนสองหมื่นเก้าพัน บาท ถือว่าคุ้มค่าน่าใช้งานมากๆเลยนะฮะ มาดูรอบคันกันนะครับคุณผู้ชม นี่ครับ บอดี้เดิมโครงสร้างเดิม โฉมปี สิบแปด ล้อแม็กจะได้ขนาดล้อเป็น สิบแปด นิ้วครับ ดิสเบรกสี่ล้อหน้าหลังจะเป็นล้ออัลลอย ขนาด สิบแปด นิ้ว ยางจะเป็น สองหกห้า ทับหกศูนย์ อาร์ สิบแปด ครับ กระจกมองข้างจะเป็นโครเมียมนะครับ พับไฟฟ้า ปรับไฟฟ้า มีไฟเลี้ยวให้ครบเลยนะครับ นี่ครับ บันไดข้างนะครับ เดิมโรงงานเลยนะฮะ พื้นดำตัดด้วยคิ้วสีเทานะครับ มือจับนะครับ โครเมียมเดิมโรงงานนะครับ รถสภาพเดิมก่อนสปา ก่อนเก็บงานนะครับ ดิสเบรกก็ได้มาสี่ล้อหน้าหลังเลย นี่ครับ ไฟท้ายเป็น แอล อี ดี นะครับ แล้วก็ Diffusion ด้านหลังก็จะเป็นสีเทา ออกสีเทาเงินเงินหน่อยนะครับคุณผู้ชม ตัวรถเป็นสีบรอนซ์เงินครับ รถก่อนเก็บงานก่อนปรับสภาพนะครับ นี่ครับ กระจกโค้ดเดิมโรงงานหมดนะครับ สปอยเลอร์นะครับ ไฟเบรกดวงที่สาม ตัวรับสัญญาณด้านบนก็จะเป็น shark fin นะครับ ครีบฉลาม นี่ครับ ด้านท้ายนะครับ ไม่มีชนหนัก ไม่มีพลิกคว่ำครับ รับประกันโครงสร้างเดิมเข้าศูนย์ทุกระยะนะครับ เป็นรถบริษัทนะครับ ผู้บริหารใช้นะครับ เจ็ดแสนสองหมื่นเก้าพัน บาทคันนี้ ใครสนใจก็สามารถขอข้อมูลเพิ่มเติมเข้ามาได้เลยนะครับ โฉมปี สิบแปด นะครับ เครื่อง สามพัน DVD NAVI นะครับ เข้ามาใหม่นะครับ วันนี้วันที่ สิบสอง มีนาคมนะอัปเดตรถเข้าใหม่หลายคันเลยนะครับ โดยเฉพาะ ก่อนสงกรานต์นี้นะครับ ใครกำลังมองหารถครอบครัว เจ็ด ที่นั่งเอาไว้ใช้งาน รุ่นนี้ก็เป็นอีกรุ่นหนึ่งที่น่าสนใจครับ ราคา เจ็ดแสนสองหมื่นเก้าพัน บาทได้ปี สิบแปด ครับคุณผู้ชม ออกใหม่ป้ายแดงอยู่ประมาณล้านสามถึงล้านสี่คร่าวๆนะครับ วันนี้ราคาเหลือ เจ็ดสองเก้า ถือว่าคุ้มค่าน่าใช้งานมากๆเลย กุญแจได้มาเป็น keyless นะครับ กุญแจ keyless นะฮะมาพร้อมปุ่ม Engine Start มือจับเป็นโครเมียมเดิมโรงงานเนี่ยวนรอบคันให้ดูกันนะครับ นี่ครับ บันไดข้างก็ไม่มีรอยเบียดนะครับ รับประกันโครงสร้างเดิมเลยนะครับล้อแม็กไม่มีรอยเบียดนะครับ สวยเดิมๆนะครับคุณผู้ชม กระจกนะครับ พับไฟฟ้า ปรับไฟฟ้ามีไฟเลี้ยวให้ครบเลยนะครับ กุญแจก็เป็น keyless แบบนี้นะครับ นี่ครับกุญแจเป็น keyless นะครับ ใครสนใจขอข้อมูลเพิ่มเติมเข้ามานะครับ โฉมปี สิบแปด เข้าใหม่นะครับ สามจุดศูนย์ DVD NAVI นะครับ คันนี้มาพร้อมระบบนำทางมี Navi ให้ด้วย เครื่องเล่นเป็น DVD กล้องมองหลัง จอเพดานต่างๆ ก็ถือว่าเป็นออปชั่นนะครับของตัวมิอ่า Isuzu MU-X เขาเลยนะครับ นี่ครับ ก็เป็นรถสไตล์ พี พี วี เจ็ด ที่นั่งนะครับ เครื่องยนต์ดีเซล ได้เครื่อง สามพัน ด้วยไปดูด้านในกันหน่อยครับคุณผู้ชม นี่ครับ สภาพก่อนล้างนะ นี่ครับ เบาะหนังเดิมๆโรงงานนะฮะก็จะมีปรับสภาพเบาะคนขับให้นะครับผม เบาะคนขับจะเป็นเบาะไฟฟ้านะครับ นี่ครับ เบาะข้างๆคนขับก็ไม่มีแตกไม่มีขาดนะครับ ก็จะมีตรงบริเวณคนขับที่ต้องการปรับสภาพให้เพิ่มเติมนะครับ แผงประตูเดิมโรงงานนะครับ นี่ครับ สีเบจนะครับ ลายไม้นะครับ นี่ครับ black gloss นะครับ คอนโซลสวย นะครับ นี่ครับ คอนโซลด้านในสวยๆเลยครับเมื่อสักครู่นี้แวะรับลูกค้าแป๊บหนึ่งนะครับ ลูกค้าเข้ามาที่ร้าน ให้ทีมงานดูต่อแล้วนะฮะ ก็มาดูรถกระบะ นะครับ นี่ครับ มาอัปเดตคันนี้กันต่อเลยสำหรับเจ้า Isuzu MU-X นะครับ สามจุดศูนย์ DVD NAVI นะครับ ปี สองพันสิบแปด นะครับ คันนี้เบาะหนังก็เป็นทรงลายตัด sport cut นะครับน็อตกาประตูเดิมๆโรงงานเลยครับคุณผู้ชม ซอกเดิมน็อตเดิมนะฮะ รับประกันโครงสร้างไม่มีชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำตัดต่อแน่นอนนะครับ เหลือปรับสภาพ ทำสปาทำความสะอาดนะครับ เก็บรายละเอียดเก็บงานต่างๆนะครับ ก็รับประกันโครงสร้างทุกคันนะฮะนี่ครับ จอเพดานต่างๆ มีให้เลยนะฮะ เป็นรถบริษัทนะครับ เป็นรถบริษัทเช่าขับนะครับ เป็นรถผู้บริหาร คันนี้ก็เข้าศูนย์ทุกระยะตรงเป๊ะนะครับ เลขไมล์คันนี้ใช้งานไปที่ประมาณ หนึ่งแสนห้าหมื่น กิโล นะครับ ไมล์แท้เช็คศูนย์นะครับ ไมล์แท้เช็คศูนย์นะครับ รถเข้าศูนย์ทุกระยะครับคุณผู้ชม นี่ครับ เกะจะเป็น สอง ตอนนะครับ บุหนังนะครับ แล้วก็มีลายไม้โลโก้ MU-X นะครับ book service คู่มือการใช้งานนะครับต่างๆ อยู่ครบหมดนะครับคุณผู้ชม นี่ครับ เกียร์ออโต้นะครับแบบ Revtronic นะครับเกียร์ออโต้ Revtronic นะครับหัวเกียร์จะเป็นลายไม้ ระบบแอร์ออโต้นะครับหน้าจอ DVD นะครับมาพร้อมระบบนำทาง Navigator นะครับคันนี้เป็นรุ่น DVD Navi นะครับมีกล้องบันทึกหน้ารถมาให้ด้วยนะครับตรงนี้เป็นเลนส์กล้องนะครับติดตั้งมาจากโรงงานเลยนะครับคุณผู้ชมนี่ครับเพดานสวยนะครับถุงพลาสติกฝั่งคนขับตัวบังแดดยังไม่ได้เอาออกเลยนะฮะนี่ครับสวยเลย คอนโซลสวยภายในสวยเหลือปรับสภาพนะครับคุณผู้ชม ของเรามี warranty การใช้งานหลังการขายให้ทุกคันเลยนะครับ นี่ครับรถมี warranty หลังการขายให้ทุกคันนะครับสีบรอนซ์เงินนะดูแลรักษาง่ายครับเบาะภายในสภาพเดิมนะครับเบาะแถวที่สองนะครับไม่มีแตกไม่มีขาดนะครับเหลือปรับสภาพทำความสะอาดคันนี้ นี่ครับแผงประตูก็ยังใหม่อยู่เลยครับคุณผู้ชมเป็นสีเบจตัดด้วยลายไม้นะครับออกลายไม้น้ำตาลน้ำตาลเงาเงาหน่อยนะครับแล้วก็ black gloss ดำเงามือจับเป็นโครเมียมนะครับตัว safety ตัวนิรภัยนะครับ mark คิว ซี เม็ดอาร์คต่างๆเดิมหมดเลยนะครับ เจ็ดแสนสองหมื่นเก้าพัน บาทใครสนใจคันนี้ก็สามารถ ขอข้อมูลเพิ่มเติมเข้ามาได้นะครับโฉมปี สิบแปด รุ่นท็อปขับสองครับ สามจุดศูนย์ DVD Navi นะครับออโต้ขับสองนะครับ รถรับประกันโครงสร้างทุกคันครับดึงเม็ดอาร์คให้ดูกันเลย นี่ครับ เม็ดอาร์คสวยเดิมโรงงานนะครับผมรับประกันโครงสร้างนะครับไม่มีชนหนักไม่มีพลิกคว่ำไม่มีจมน้ำไม่มีตัดต่อนะครับ มีเล่มพร้อมโอนทุกคันนะครับนี่ฮะ ใครสนใจคันนี้ติดต่อเพิ่มเติมเข้ามาด่วนเลยนะครับสีบรอนซ์เงินอ่าดึงเม็ดอาร์ค บานนี้ให้ดูนะครับ นี่ครับ ดึงให้ดูสดๆเลยครับคุณผู้ชมนี่ครับสภาพแรกเข้านะครับ รับประกันโครงสร้างนะครับแจ้งตามตรงเลยว่ารถยังไม่ได้ล้างทำความสะอาดนี่ฮะ เม็ดอาร์คสวยเดิมนะครับรับประกันโครงสร้างครับคันนี้ สนใจรีบด่วนนะครับคุณผู้ชม นะครับสนใจรีบด่วนเลยมาไวไปไวแน่นอนสำหรับรุ่นนี้ สามจุดศูนย์ DVD Navi Auto ขับสองสีบรอนซ์ นะครับปีสิบแปดแท้ราคาเพียง เจ็ดแสนสองหมื่นเก้าพัน บาท นะครับ ราคาเพียง เจ็ดแสนสองหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะครับใครสนใจก็สามารถคอมเมนต์เข้ามาหรือว่าโทรเข้ามาสอบถามเพิ่มเติมกันได้เลยนะครับกระจกโค้ดเดิมโรงงานหมดนะครับ กระจกโค้ดเดิมโรงงานหมดนะครับไม่มีการเปลี่ยนกระจกนะครับ รถบริษัทพวกนี้เขาจะเข้าศูนย์ตรงเป๊ะเลยนะครับคุณผู้ชมเป็นรถผู้บริหารเช่าขับ นะครับผมนี่ครับเป็นรถบริษัทนะฮะเข้าศูนย์ตรงทุกระยะ ด้านท้ายนะครับก็จะมีกล้องนะครับมีกล้องถอยให้ด้วยนะครับ ฝาท้ายเปิดตรงนี้นะครับนี่ครับ เป็นบานสวิงนะครับฝาท้ายนะครับมาดูโครงสร้างฝาท้ายกันนะครับ นี่ครับน็อตเดิมสนิทเลยนะฮะสวยเดิมน็อตไม่มีรอยขันไม่มีรอยประแจนะครับผม รับประกันโครงสร้างนะครับน็อตไม่มีรอยขันเลยนะฮะนี่ครับ สวยเดิมเลยนะฮะเหลือทำความสะอาดทำสปา ภายในเป็นเบาะสามแถวเจ็ดที่นั่งนะครับสีเบจนะครับคุณผู้ชมมีจอเพดานให้ด้วย ดูหนังฟังเพลงนะครับคันนี้เป็นรุ่น DVD Navi นะครับก็เป็นรุ่นท็อปขับสองนะครับเครื่อง สามพัน รุ่นท็อปขับสอง นะครับระบบแอร์เป็นแอร์ราวหรือแอร์เพดานเรียบร้อยแล้วไม่ต้องกลัวร้อนเลยนะครับ นี่ครับตัว power outlet ด้านหลังก็มีให้ด้วยนะครับ นี่ครับกล่องใส่เครื่องไม้เครื่องมือต่างๆอยู่ครบหมดเลยนะครับเบาะก็สามารถพับได้นะครับคุณผู้ชม นี่ครับเหลือทำความสะอาดเบาะก็สามารถพับราบไปได้เลยแบบนี้ นี่ครับพับให้ดูนะฮะนี่ครับสองฝั่งพับได้หมดนะครับ เพิ่มพื้นที่เก็บของได้เยอะเลยนะครับด้านหลังก็สมบูรณ์นะฮะ น็อตฝาท้ายเดิมไม่เคยมีการถอดนะครับเข้าใหม่วันนี้นะครับ วันที่สิบสองมีนาคม สงกรานต์นี้นะครับเมษายนนี้ใครต้องการรถมือสองคุณภาพดีเกรด A นะครับอยากได้เอาไว้ใช้งานในครอบครัวนะครับไปรดน้ำดำหัวผู้หลักผู้ใหญ่กลับต่างจังหวัดไปกันเป็นครอบครัว นะครับเดินทางนะครับด้วยเจ้า ISUZU MU-X คันนี้นะครับนั่งสบายสะดวกสบายแน่นอนนะครับ นี่ครับของเรามี warranty หลังการขายให้ทุกคันนะครับแล้วก็ตัวรถรถเนี่ยรับประกันโครงสร้างทุกคันเลย ไม่มีชนหนักไม่มีพลิกคว่ำนะครับคุณผู้ชมนี่ครับกระจกก็โค้ดเดิมโรงงานหมด นะครับกระจกโค้ดเดิมโรงงานหมดนะครับตัวหลังก็จะเป็น กระจกไล่ฝ้านะครับแล้วก็ไฟเบรกดวงที่สามนะครับอยู่ครบหมดเลยสปอยเลอร์นะครับ ดำเงาตัดด้วยสีบรอนซ์นะครับนี่ครับ ตัวรับสัญญาณด้านบนก็จะเป็นแบบ shark fin นะครับเสา นะฮะแล้วก็ตัวราวหลังคาเป็นแบบแนบชิดกับพื้นหลังคาสามารถไปเพิ่มเติมเสริม rack สไตล์ทูเล่ได้นะครับคุณผู้ชมนี่ครับ สวยๆเลยนะครับ โครงสร้างเดิมๆนี่ครับรอบคัน ถือว่าสวยงาม เจ็ดแสนสองหมื่นเก้าพัน บาทเหลี่ยมสันประตูเดิมไม่มีตกไม่มีย้อยครับมาดูฝั่งขวากันบ้างนะครับ นี่ครับสภาพเดิมนะครับเบาะสวยไม่มีแตกไม่มีขาดนะครับ แปะไปด้วยลายไม้นะครับแล้วก็ตัว ล็อกเด็กต่างๆอยู่ครบเลยนะครับนี่ครับ โคกระจกเดิมโรงงานนะครับคุณผู้ชมกระจกเดิมโรงงาน นี่ครับจอเพดานมีให้นะครับสติกเกอร์กันลายตรงจอนะครับยังไม่ได้เอาออกเลยตรงนี้ครับสติกเกอร์กันลายนะฮะ ระบบแอร์เป็นแอร์ราวนะครับแล้วก็ตัว Live Surround Sound นะครับ ลำโพง tweeter ซ้ายขวาบนเพดานนะครับเป็นลำโพงแบบ surround มีมาให้ด้วยนะครับ ที่เปิดไฟนะครับแล้วก็ปรับเรื่องของพัดลมนะครับอุณหภูมิ ปรับความแรงนะครับ ได้ด้วยนะครับตรงนี้ก็เป็นเบาะทรงสปอร์ตคัดลายตัดนะครับคุณผู้ชม ก็จะมีที่วางแก้วน้ำให้ด้วยนะครับเป็นที่พักแขน แล้วก็เป็นที่วางแก้วน้ำนะครับเบาะสวยเบาะสีเบจ สีบรอนซ์เงินก็ดูแลรักษาง่ายนะจะกี่ปีกี่ปีก็ยังใหม่อยู่ตลอดนะครับสำหรับตัวรถสีบรอนซ์เงินนะครับเบาะหลังก็นั่ง ได้นะครับแล้วก็ใหม่ๆเลยนะครับคุณผู้ชมนี่ครับสามารถพับได้ กางได้ปกติเลยนะครับสภาพสวย มาร์คสี่ คิว ซี ยังอยู่ครบหมดเลย อ่ะมาดึงเม็ดอาร์คกันดูนะครับฝั่งขวากันบ้างนะครับมาดูสักครู่ดูฝั่งซ้ายกันไปแล้ว นี่ครับเม็ดอาร์คฝั่งขวานะครับ รับประกันโครงสร้างนะครับรถเดิมนี่ค่ะเม็ดอาร์คดึงแบบสดๆเลย นี่ครับให้ดูกันนะฮะรถสวยนะครับ ใครสนใจคันนี้ติดต่อเพิ่มเติมเข้ามานะคุณผู้ชมรถปีสิบแปดแท้ เครื่อง สามพัน ดีเซลออโต้ขับสองรุ่นนี้ใช้งานดีครับคุณผู้ชม นี่ครับราคาเหลือ เจ็ดแสนสองหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นเองนะครับจากราคาล้านสามล้านสี่นะครับเหลือ เจ็ดแสนสองหมื่นเก้าพัน บาทสนใจติดต่อเพิ่มเติมเข้ามาด่วนเลย นะครับ นี่ครับ ตัวล็อกต่างๆก็เดิมครบหมดเลยนะครับคุณผู้ชมนี่ครับ กุญแจเป็น keyless มือจับเป็นโครเมียม Smart Entry นะครับก็จะมีตัวปรับสภาพนะครับเบาะคนขับนะครับตรงนี้ เป็นพื้นที่ใช้งานเยอะที่สุดก็มีปรับสภาพให้ นะครับหุ้มตรงปีกให้ใหม่นะครับ ตามการใช้งานนะครับพวงมาลัยสมบูรณ์นะครับไม่มีถลอก นี่ครับพวงมาลัยสมบูรณ์ multifunction cruise control ต่างๆให้ครบเลยนะครับ เบาะคนขับก็จะเป็นเบาะปรับไฟฟ้าครับคุณขับนี่ครับ เบาะคนขับปรับไฟฟ้านะครับแป้นเบรกแป้นคันเร่งนะครับไม่มีขึ้นสนิม เดิมๆเลยนะครับที่เปิดฝากระโปรงหน้าที่เปิดฝาถังน้ำมันอยู่ครบ นี่ครับ มีโหมด Off Idling ด้วยนะครับปรับกระจกมองข้างพับไฟฟ้านะครับระบบลงทางลาดชันกันลื่นไถล Traction Control นะครับกระจกไฟฟ้าสี่บานออโต้หนึ่งบานฝั่งคนขับ นะครับพื้นจะเป็นดำเงาแบบนี้นะคิ้วจะเป็นลายไม้นะครับ นี่ครับรถสวยนะครับ แล้วก็มีที่วางแก้วน้ำซ้ายขวาให้ด้วยนะครับหัวเกียร์เป็นลายไม้ นะครับแล้วก็คิ้วจะเป็นสีเงินนะครับกรอบจะเป็นสีดำเงา ตัดไปด้วยโครเมียมนะครับ รีโมทต่างๆอยู่ครบหมดเลยนะครับนี่ครับแล้วก็ตัว ปุ่ม Engine Start นะครับนี่ครับมีให้ครบเลยระบบ Air Auto หน้าจอ DVD กล้องมองหลังระบบนำทาง Navigator นะครับ เบาะนะครับสภาพสวยนะครับมีปรับสภาพเบาะคนขับแล้วก็ทำความสะอาดนะครับ เลนกล้องบันทึกด้านหน้านะครับคุณผู้ชมนี่ครับ อ่านี่ครับ โค้ดเดิมโรงงานหมดเลยนะครับนี่ครับ Mark สี่ คิว ซี ใส่ลมยางไนโตรเจนไว้ด้วยเจ้าของเดิมนะครับ แล้วก็สติ๊กเกอร์ความดันลมยางน็อตกาบประตูนะฮะเดิมหมดเลย นี่ครับ น็อตกาบประตูเดิมๆเลยนะครับบนล่างซ้ายขวา เดิมหมดโค้ดเดิมโรงงานนะครับนี่ครับฝั่งขวาก็จะมีตัว อาร์ บี นะครับ อาร์ เอ นะครับบนล่างนะครับมี A มี B ฝั่งขวาก็จะเป็นโค้ดตัว R นะครับ อ่ะมาดึงเม็ดอาร์ค บานฝั่งคนขับกันดูนะครับนี่ครับคุณผู้ชมโอ้โหเม็ดอาร์คสวยเดิม นะครับเม็ดอาร์คสวยเดิมนะครับคันนี้ การันตีโครงสร้าง ร้อยเปอร์เซ็นต์ แน่นอนไม่มีชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำตัดต่อนะครับ โอ้โหสวยกิ๊บเลยนะครับคุณผู้ชมคันนี้ นะครับ รถบริษัทเข้าศูนย์ทุกระยะครับรับประกันโครงสร้างนะครับราคา เจ็ดแสนสองหมื่นเก้าพัน บาท อ่าเดี๋ยวเข้าไปด้านในสตาร์ทรถดูระบบต่างๆกันหน่อยสำหรับตัว สามจุดศูนย์ Navi นะครับออโต้ ขับสองนะครับ Isuzu Mu-X ก็เป็นรถครอบครัวเจ็ดที่นั่ง เรียกว่าเป็นรุ่นยอดนิยมอีกรุ่นหนึ่งเลยนะครับคุณผู้ชมน่าใช้งาน นี่ครับแล้วก็เหยียบเบรกนะครับแล้วกด Engine Start หนึ่งที นี่ครับ ระบบแอร์เป็น แอร์ Auto นะครับคุณผู้ชม แอร์ Auto นะนี่ครับ แอร์ Auto เป็นดิจิตอลเรียบร้อยแล้วนะครับคุณผู้ชมนี่ครับ ปรับโหมดต่างๆได้นะครับนี่ครับปรับโหมดต่างๆได้เลยนะฮะนี่ครับ พวงมาลัยผิวพรรณดีมากนะครับไม่มีถลอกนะครับ cruise control ปุ่มกดต่างๆยังสวยยังใสนี่ครับตัวกล้องบันทึกนะครับ ก็จะเป็นกล้องนะครับตรงบริเวณกระจกมองหลังนะครับนี่ครับ เป็นกล้องนะฮะตรงนี้สติ๊กเกอร์กันลายเนี่ยยังไม่หลุดลอกเลยครับคุณผู้ชมเนี่ยสติ๊กเกอร์กันลายเนี่ยยังไม่หลุดลอกออกเลย เป็นฟิล์มกันลายไว้ด้วยนะครับรถโครงสร้างเดิมครับรถบริษัท ใช้งานนะครับ รับประกันโครงสร้างเลยคันนี้นะครับคุณผู้ชมนี่ครับระบบนำทาง Navigator ต่างๆนะ Navi ต่างๆครบเลยระบบ Air Auto นะครับระบบ Air Auto นี่ครับหน้าจอ ดี วี ดี กล้องมองหลังครบเลย นี่ครับภาพคมชัดนะครับรถสวยคัดคุณภาพ นะครับรถสวยคัดคุณภาพเลขไมล์ หนึ่งแสนห้าหมื่นสี่พัน โลไมล์แท้เช็คศูนย์ รถประวัติเข้าศูนย์ตรงนะครับคุณผู้ชม ราคาเพียงเจ็ดสองเก้าเองนะครับคันนี้ ได้ปีสิบแปดแท้นะครับคุณผู้ชม ปีสิบแปดแท้นะครับคันนี้ใครสนใจติดต่อเพิ่มเติมเข้ามาได้เลยนะครับ เดิมนะครับอุปกรณ์ต่างๆเดิมหมดนะครับ นี่ครับเดิมหมดเลยถุงพลาสติกจะไม่หลุดลอกเลย รถสวยนะครับโครงสร้างเดิมหัวเกียร์ไม่มีถลอกครับ นี่ครับพวงมาลัยผิวพรรณดีไม่มีถลอกนะครับปุ่มกดต่างๆยังคมชัดชัดเจน นะครับนี่ครับลายน้ำต่างๆอยู่ครบหมดนะครับกระจกออโต้นะครับฝั่งคนขับหนึ่งบานที่เหลือเป็นไฟฟ้าหมดนะครับ นี่ครับ สวยนะครับพร้อมใช้งานเลยนะครับ เจ้า Isuzu Mu-X นะครับรถครอบครัวเจ็ดที่นั่ง ได้ตัว สามจุดศูนย์ DVD Navi ด้วยนะครับเป็นรุ่นท็อปขับสองแล้วตัวนี้นะฮะ รุ่นท็อปขับสองปีสิบแปดแท้ นะครับภายในเป็นสีเบจดูกว้างดู โอ อาร์ ดูหรูหราดูสบายตาดีนะครับไม่แคบ นะครับแล้วก็ นุ่มนวลนั่งสบายนะครับภายในห้องโดยสารต่างๆก็ถือว่ากว้างเลยนะฮะมีเก๊ะให้ด้วยตรงนี้นะครับคุณผู้ชม นี่ครับมีเก๊ะให้ด้วยนะครับเป็นหลุมใส่ของต่างๆนะครับ มือจับต่างๆอยู่ครบหมดนะครับซ้ายขวา ภาษีพรบน้ำมันเครื่องน้ำมันเกียร์เฟืองท้ายเราดูให้หมดนะครับผู้ชมรวมถึงสปาเก็บงานนะครับภายนอกภายในนะครับตัวเบาะต่างๆนะครับความสะอาดเราดูแลให้หมดแล้วก็มี warranty หลังการขายให้ด้วยนะ เราไม่ได้ขายรถตามสภาพนะครับผม มีเก็บงานมีสปานะครับ นี่ครับมี warranty หลังการขายให้ทุกคันนะครับ เกียร์ออโต้แบบ Litronic นะครับแล้วก็มี shift lock ให้ด้วยนะครับปุ่ม shift lock เอาไว้จอดแปะหรือว่าจอดตามห้างสรรพสินค้าถ้าไม่มีที่จอดเข้าซองก็จอดแปะ นะครับปลด เกียร์ว่างปลดเบรกมือกด shift lock ได้เลยนะครับคุณผู้ชมนี่ครับ สวยงามนะครับมี cruise control ให้ด้วยนะครับ นี่ครับมีเครื่องเล่นมี media ต่างๆครบเลยนะครับคุณผู้ชมเนี่ย เอ เอ็ม เอฟ เอ็ม แผ่นดิสก์ ยู เอส บี iPod Bluetooth เอช ดี เอ็ม ไอ เอ ยู เอ็กซ์ นะครับผมครบเลยนะฮะ นี่ครับระบบนำทางเชื่อมต่อบลูทูธ นะครับมีการตั้งค่า Eco ต่างๆนะครับระบบนำทางก็ Navigator เป็นแบบสามมิติด้วยนะครับคุณผู้ชมนี่ครับ กล้องถอยก็ภาพคมชัดนะครับกล้องถอยภาพคมชัดเลย นี่ครับ เครื่อง สามพัน ดีเซล นะครับเครื่อง สามพัน ดีเซล น่าสนใจมากๆเลยคันนี้ใครสนใจก็รีบคว้าไว้เลยนะฮะ ราคาเพียง เจ็ดแสนสองหมื่นเก้าพัน บาทนะครับป้ายแดงลองไป search ดูนะครับว่ารุ่นนี้เขาขายกันเท่าไหร่นะฮะอยู่ประมาณล้านสี่ ถ้าจำไม่ผิดนะอยู่ประมาณล้านสี่นะครับ นะครับ Isuzu MU-X ลอง search ดูก็ได้นะครับ ราคาป้ายแดง Isuzu MU-X สามจุดศูนย์ DVD NAVI Auto สอง ดับเบิลยู ดี สองพันสิบแปด นะฮะลอง search ดูได้เลยนะครับ นี่ครับ ราคาป้ายแดงก็อยู่ที่หนึ่งสามเก้าเก้านะครับคุณผู้ชมนี่ครับหนึ่งสามเก้าเก้า นะครับรุ่น Navi นะก็ตีกลมๆไปล้านสี่แล้วกันนะครับ นี่ครับ ราคาป้ายแดงหนึ่งสามเก้าเก้าลอง search ให้ดูเลยนี่ครับ หนึ่งล้านสามแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทรุ่น สามจุดศูนย์ นะครับ DVD NAVI นะครับ ตีกลมไปประมาณล้านสี่นะฮะวันนี้เหลือเจ็ดสองเก้าเองถือว่าคุ้มมากๆครับราคาก็หายไปเกือบครึ่งเลยทีเดียว นะครับจากล้านสี่เหลือเจ็ดแสนนะครับหายไปเกือบเป็นครึ่งเลยนะครับคุณผู้ชม นี่ฮะ รถทุกคันนะครับการันตีคันนี้นะครับรถรถบริษัทนะครับรถผู้บริหารใช้เข้าศูนย์ตรงทุกระยะนะครับไม่ต้องห่วงเลยแล้วก็โครงสร้างนี่เดิมแน่นอนนะครับไม่มีอุบัติเหตุไม่มีชนหนักพลิกคว่ำนะครับ เหลือทำความสะอาดทำสปาเก็บงานครับนี่ครับหลังคาเดิมๆร่องหลังคาเดิมๆนะครับเครื่อง สามพัน ดีเซลอ่ะไปดูห้องเครื่องกันเดี๋ยวเปิดไฟให้ดูกันด้วยนะครับคุณผู้ชม นี่ครับ ด้านท้ายนะครับตัวไฟจะเป็น แอล อี ดี แบบนี้ครับ นี่ครับด้านท้ายเป็น แอล อี ดี นะครับคุณผู้ชม นี่ครับ สนใจต่อเพิ่มเติมเข้ามาได้เลยครับรถไม่มีชนหนักพลิกคว่ำครับก็จะมีเก็บงานนิดๆหน่อยๆริ้วรอยนะครับผมต่างๆขัดสีฉวีวรรณสปาขัดสีภายในภายนอก นะครับ รถใช้งานปกติไม่มีอุบัติเหตุหนักไม่มีชนไม่มีเบียด อ่ะนี่ครับไฟหน้า นะครับไฟหน้าก็เป็น Projector Lane Daytime แอล อี ดี ไฟตัดหมอกติดครบหมดนะฮะซ้ายขวา นี่ครับเดี๋ยวเปิดฝาโปรงหน้าให้ดูกันเลยนะครับไปดูกันเลยครับ เอาละครับเปิดฝาโปรงหน้าให้เรียบร้อยครับผมนี่ครับ สามจุดศูนย์ DVD NAVI นะครับออโต้ขับสองนี่ฮะเครื่องเดินเรียบไม่มีสะดุดเลย รับประกันและโครงสร้างแล้วก็เครื่องยนต์นะฮะเข้าศูนย์ทุกระยะนะครับรับประกันเข้าศูนย์ตรงเป๊ะนะครับรถบริษัท นะครับ นี่เขามี warranty มีประกันอยู่นะฮะในเรื่องของการเข้าศูนย์ต้องเข้าศูนย์ให้ตรง แล้วเรารับประกันโครงสร้างด้วยนะครับดูนะครับอันดับแรกนะครับฝาโปรงนะครับไม่เคยมีการถอดเลยนะครับน็อตเดิมๆเลย อ่ะน็อตแก้มนะครับนี่ครับซ้ายขวาดูกันเลย real time นะครับนี่ฮะ สดๆเลยนะครับ นี่ครับไล่มาคานหน้าตัวไฟต่างๆนะครับเห็นไหมเดิมๆคานหน้าเดิมๆนี่ครับ เครื่องยนต์สตาร์ทอยู่นะครับเครื่องเดินเรียบไม่มีสะดุดเลยนะครับเครื่องยนต์เดินเรียบไม่มีสะดุด นะครับหัวนงหัวน็อตเดิมโรงงานนะครับ แผ่นเพจเดิมนะครับแผ่นเพจเดิม นะครับแผ่นเพจเดิมเลยนะครับคุณผู้ชม แก้มเดิมซ้ายขวานะครับนี่ครับแก้มเดิมซ้าย นี่นะครับก็เครื่องยนต์เดิมๆเลยนะฮะเดินเรียบไม่มีสะดุดเลยนะครับเครื่อง สามจุดศูนย์ เข้าศูนย์ maintenance ศูนย์ ทุกระยะตรงเป๊ะนะครับคุณผู้ชม เรียกว่าสวยเดิมนี่ครับเครื่องแห้งใสมากครับ นะฮะรับประกันเลยว่าเครื่องแห้งใสมากไม่มีเยิ้มครับคุณผู้ชม รถสวยการันตีโครงสร้างนะครับคันนี้นี่ครับเครื่องแห้งใสไม่มีเยิ้มเลยนะฮะ นะฮะเทอร์โบเทอร์โบต่างๆท่อคงท่อ cat ต่างๆอยู่ครบหมดนะฮะ ปั๊มเบรกนะครับน้ำมันเบรก เอ บี เอส ต่างๆนะครับกรองอากาศ mark สี คิว ซี คานหน้าเดิมฝากระโปรงนะฮะไม่มีฉีกขาดเดิมสนิทเลยสติกเกอร์นะครับคำเตือนต่างๆอยู่ครบหมดนะครับคันนี้นะครับสวยเดิมเลยโครงสร้างเดิมน็อตไม่มีขยับ เจ็ดแสนสองหมื่นเก้าพัน บาทนะครับใครสนใจรีบติดต่อเพิ่มเติมเข้ามาได้เลยนะครับ เจ้า ISUZU MU-X นะครับรถครอบครัวเจ็ดที่นั่งยอดนิยมเข้าใหม่ประจำวันนี้ สามจุดศูนย์ DVD NAVI AUTO ขับสองราคาป้ายแดงล้านสี่นะครับวันนี้เหลือ เจ็ดแสนสองหมื่นเก้าพัน บาทนะครับรับประกันเช็คศูนย์ทุกระยะมันนั้นศูนย์ตรงเป๊ะนะครับรถผู้บริหารเช่าขับคันนี้ราคา เจ็ดแสนสองหมื่นเก้าพัน บาทสนใจติดต่อด่วนเลยจองก่อนมีสิทธิ์ก่อนนะครับผมสวัสดีครับ